สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเด้อ กับช่องบ่าวแก้วอัดตะปือคือเก่าพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแก้วมีเมนูก้อยหมูพี่น้อง ก้อยหมูมากินอยู่แคมทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่ได้อยู่ไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แคมข้างนาเนาะ มื้อนี้ก็มีต้มมาซดนำพี่น้อง ต้มแกงใส่หน่อไม้ส้มเฮานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอีสานอาจจะฮู้พี่น้องเนาะ ผักมื้อนี้ก็มีธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ออกตลาดพี่น้องเนาะ เอาแต่ผักกระโดนพี่น้องเนาะ กับผักอันน่ะสะระแหน่หอมๆ มีสะเดาจักหน่อยพี่น้อง ใบมันยอดอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆ นำบ่าวแก้วเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่เว้าหลาย อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย มา ประมาณข้าวเที่ยงพี่น้องเด้อ บรรยากาศก็เย็นดีอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่ป่าเนาะ แคมป่าเนาะ มาพี่น้องมา แซ่บๆ เลย บ่เว้าหลาย โอ้ย อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงข้าวเช้านำกันแหละพี่น้องเนาะ เอาคำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ลูกโดดพี่น้อง ฝากช่องเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ฝากช่องบ่าวแก้ว กดไลค์กดแชร์ทางช่องบ่าวแก้วเด้อพี่น้องเนาะ บ่าวแก้วจะแวะไปเยี่ยมทุกๆ บ้านพี่น้องเนาะ กระโดนพี่น้องเอ้ย อยู่ป่ากินผักป่าพี่น้องเอ้ย โอ้ น้ำต้มพี่น้องเอ้ย หมากบวบเปื่อยเบิดพี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ย อาการเป็นจังได๋พี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง แซ่บๆ บ่หลายพี่น้องเด้อ ลูกโดดหลายลูกขนาดพี่น้อง เลี้ยงกระดาษอยู่พี่ ก้อยหมูพี่น้อง สะเดาแก่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย ก้อยใส่หมากถั่วนำพี่น้อง บรรยากาศอยู่ป่าพี่น้อง ต้นเทียนยังเย็นดีพี่น้องเนาะ บรรยากาศเย็นดีพี่น้อง เราเกี่ยวท้ายต้นเทียงหมุนแต่ว่าอากาศเย็นนะพี่น้องเนาะ ถางกันเลยพี่น้องเด้ออย่าไปย่ำถูกบ้านถูกสั่งอะไรพี่น้องเนาะ ไปสากไปหอไปจอดถึงพี่น้องคือเก่าพี่น้องเนาะ ถูกโดดใส่คู่ลูกแล้วพี่น้อง ผักกระโดดหน้าป้าบ่ได้เลยพี่น้องเด้อ เนาะอาหาร ผักธรรมศาสตร์ มาพี่น้องมาเที่ยง หอม ก้อยหมู โดดใส่คูลูกเลยพี่น้องยังแตก เผ็ดคักเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเย็นดีพี่น้อง เย็นดีอีหลีไหมพี่น้อง มันอากาศมันอยู่กองต้นไม้เลยพี่น้องเนาะ สะเดาพี่น้องเนาะ บุรพาพี่น้องเอ้ย กินสิเบิดแล้วเห็นบุรพาพี่น้องเอ้ยลืมไป โดดสองอันเลยพี่น้อง มันอากาศเย็นแล้วพี่น้อง อย่างพี่น้องเลย บัดพี่น้องเกี่ยงก็มองเลย แสบรีบพี่น้องเลยอากาศเย็นดีพี่น้องเลย เนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวขอบใจเด้อพี่น้องทั้ง FC หรือว่าทั้ง YouTube เพื่อนๆด้วยกันเนาะที่เขามารับชมช่องของบ่าวแก้ว แล้วก็บ่าวแก้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองบ่าวแก้วเด้อเนาะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะเอาขอขอบใจหลายๆ